Birthday อีฝ่ายชะเอม ขอมีเมียเร็วเนาะ
เอ็ม Happy birthday มีความสุขมากๆนะ เอ็มกับมิรักมึง
เอม birthday ปีนี้ก็ อายุเท่าไหร่แล้ววะ20แล้วนะ20หรือ21อะ
19ไม่รู้
19เหรอเออ19แล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆสมหวังในทุกๆเรื่อง ก็ อะไรนะ ก็ตั้งใจเรียนด้วยรักษาดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะจุ๊บๆนี่
Happy birthday นะชะเอมนี่ดีวะเอานะ ยังพูดไม่จบเลย
สกปรกนะครับวันนี้สกปรกมากเราดูที่สิวของเขานะครับ
อย่ามองสิวนะคะ Happy birthday ค่ะ มีความสุขมากๆนะเจ๊ะ
ต่อไปนะครับกินเขื่อนนะครับของเรา
มันอร่อยมากเอ็มมันอร่อยจริงๆ
อร่อยมาก
อืม สุขสันต์วันเกิดอ่ะ คำนึงอ่ะคำว่ารักเดี๋ยวยังไม่จบ
อ่า
อ่ะคำว่ารัก
เบิ้มสีนะครับเบิ้มสี
Happy birthday ขอให้โดนสัก3โบ
3 4เอา Happy birthday เอม
กูนึกว่าถ่ายรูปอี
เอา
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขได้เมียเร็วๆ โอเคป่ะ
โอเค เจมส์ครับมีความสุขมากๆนะครับปีนี้หวังอะไรได้อะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการนะครับ